ช่อง Nana News Channel สวัสดีค่ะส่องของขวัญนนกุลเผยแล้วซื้ออะไรให้แอฟทักษอรส่องของขวัญนนกุลมอบให้แอฟทักษอรในวันเกิดว้าวมากๆค่ะหลังจากลงภาพอวยพรวันเกิดแฟนสาวย้อนวันวานเมื่อ11 ปีก่อนล่าสุดค่ะเปิดของขวัญสุดล้ำค่ามอบให้จากใจคู่รักหวานฉ่ำในชั่วโมงนี้ต้องยกให้คู่ของพระเอกสุดหล่อนนกุลชานนท์กับนางเอกสาวแอฟทักษอรเพราะมีภาพคู่ทั้งจากทริปเที่ยวด้วยกันทริปทำงานด้วยกันและภาพครอบครัวเดียวกันออกมาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะยิ่งนับวันความรักยิ่งค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนนกุลได้ลงภาพอวยพรวันเกิดให้แอฟเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นภาพย้อนวันวานเมื่อ11 ปีที่แล้วจนหลายคนแซวว่าหลงรักแอฟมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเป็นพรหมลิขิตจริงๆใช่หรือเปล่าเพราะวันนี้นนกุลได้เคียงข้างแอฟในฐานะเจ้าของหัวใจล่าสุดค่ะนนกุลได้เปิดเผยถึงของขวัญที่มอบให้แอฟทักษอรในวันเกิดโดยเจ้าตัวได้เฉลยไว้ว่าเป็นเครื่องประดับที่อยากให้เขาได้ใส่ถ้าติดตัวตลอดเวลาได้จะดีใจมากซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นเครื่องประดับที่ไม่ใช่แหวนงานนี้แฟนๆต่างลุ้นและเดากันยกใหญ่ค่ะว่าจะใช่แหวนไหมหรือจะเป็นสร้อยต่างหูกำไลนาฬิกาเอ๊ะว่าแต่เป็นอะไรนะขอขอบคุณภาพแอฟทักษอรนนกุลชานนท์น้องปีใหม่ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ